อ่ะนี่เรามาดูการฟิตซ้อมของ วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนครับ ชิงแชมป์ วันเตรดเจ็ดสีกับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยในวันอาทิตย์นี้ครับ ร่างกายเนื้อตัวดีไม่มีปัญหาครับ
สวัสดีครับผมวันชัยน้อยศิษย์สวัสดิ์เสือหรือสอทอเหี่ยวบางแสน
อาทิตย์นี้ชกเป็นคู่เอกเจอใครครับ
เจอหยกคีรี
หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยเนี่ยมีแชมป์ร้อยสิบแปดปอนด์เป็นเดิมพันใช่ไหมครับ แต่เราศึกษาสไตล์มวยคู่ชกยังครับ
อ๋อเขาเป็นมวยบู๊มวยเข่า
เป็นมวยบู๊มวยมวยเข่านะส่วนเรานี่เป็นมวยสไตล์ไหนครับ
ก็ฝีมือคอยดัก ฝีมือเรา
การฟิตซ้อมของเรานี่โดยรวมประมาณกี่วันครับ
ก็ยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวันร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็เต็มเต็มที่แล้ว
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ น้ำหนักนี้มีปัญหาไหมครับ
น้ำหนักก็ สบายครับน้ำหนักนี้
น้ำหนักนี้สบายสบาย สถิติการชกมวยของเรามาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับ
ก็ เยอะอยู่
ห้าร้อยขึ้นนะ
แต่เอา สามไฟหลังก็ชนะ ชนะอำนาจเดช ชนะเจเจแล้วก็ล่าสุด
ล่าสุดชนะนอกกระเต่าฟอร์มช่วงนี้กำลังดี แล้วเราเคยเป็นแชมป์อะไรมั่งครับ
แชมป์ร้อยแปด ลุมพินีแล้วก็ร้อยสองปอนด์ประเทศไทย
แชมป์ร้อยสองปอนด์นี่ของประเทศไทยไหมหรือลุมพินีครับ
ประเทศไทยครับ
แชมป์ร้อยสิบสองปอนด์ประเทศไทยแต่ช่องเจ็ดไม่เคยนะครับ
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยอ่ะฝากถึง เอฟ ซี ที่ติดตามเชียร์ในวันนี้ที่นี่นะครับ
ก็ ฝาก เอฟ ซี ชัยน้อยแล้วอาทิตย์นี้ไปเชียร์ผมเยอะๆครับก็ เข็มขัดนี้เป็นเข็มขัดที่ผมรอคอยมานาน ผมจะทำให้ได้ครับผม
ครับครับขอบคุณมากครับน้องขอให้โชคดีครับ